เวละดีสี่ทีมงคงตื่นมาเตรียมคองพีหนอเพราะว่าฝนตกพี่หน่องเจ็บไปคาอยู่เลยนี่าหาเป็นทุงไหวเนาะหยอะนนี่นก็ตกพนอง้หายน้ำยามันปนทุงเนาะ เราว่าเขามันได้เอาไปหมอไปไปใ่เอาตาชิทุง่งเช้าก็ตื่นแล้วขนาดตื่นมานั่งค้างๆแม่เป็น,นทุงเราเหนเ่าอย่ยังน่ะมนาว่าตื่นมันแต่เด้อ phân cả tột luôn nó khai lại cho mọi nó phân tột ta đã chặt đục mượt nè đây phân tột nó non bạc bạc sao hứ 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 quá sẽ bay đi phong, thì này tí. Sẽ bay đi. thôi đi thoáng. Ba đi sẽ bay đi thoáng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  đi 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 เตรียมเครื่องเดียมฟองมาใส่ซาเล็งน,นี่ซึ่งพวงขาเขาพวงขาเขาก็เต็มมาใหม่ๆนะว่าอันนี้พี่น้องนีออกมากใหม่ๆเลยชี้ยังเยี่ยมเลยมาคายเลยเฉพาะเนาะตาบูฮัวมันฉิดเป็นยังไงเนาะในพวงขาไม่พี่น้องเลย เพียงกัะจีไปน้ำแม่หนี่งเพียงกัะแจงที่ก่อนแดดแล้วบอเฮ้ยไปเรื่อยบอว้าอุ้ยตอนนี้เข้ามาหอดตลาดน้ำกะชีสดๆมันกะชีมันเหมือนในน้อยหนึ่งนะมันแนวค้าอย,อย่างนี้ ดานอนพิงปูบึงอ่ะไปสักมันยังเหมือนจะพี่น้องเลยเดี๋ยวเสื้อผ้าพอพี่น้องไปเบิึงตลาดเสี่รอเบิึงเราตามก็ขายคล้า,ายๆนะมันจะมีชัดป่าอยู่มึงให้เอาก็หอกกับแตงมึงนี่มอเรนเจอกระแตเรียกว่ากระหอกนะทงโตพี่น้องเลยเสียงเมื่อหล่บกินตอนเพลนลนะี่เนาะ เอ้ยอาไว้เนี oh! ่ยจะไปเบิรงไปลอกเบิรลอเบิ่งชัดป่าโอ้ยแปบินึนดีนก็ดนะ่ันไมเีด้เงินได้ครับมาแต่เลิกๆนี้มันชินท่านของป่านะันนีคืนุกเนาะ นุกพี่น้องมีหนุกเขามีหนุกกนอย่างเี้ยคราเขมเอาขมาเมื่อด้เหมื่อด้ายดีสิฟนี่ อันนี้คือหนูหนูยังในหนูไหวปีกไปนะที่ดอกนี่ปลามีเนกของปลากระต่ายมีนกมีหนู

กับมะม่วงนม่ขีดหรือมะมันีดฉีไม่ขาดก็คงหว่าสีไหนกําไรเท่าไรเนาะซึงก็เป็นเห็ดการเห็ดมาขายแข่งแดกก็ขอบคุณเด้อขอบคุณนเด้อมะ่นขีดเนี่ี่นกมาม่นงีดไหนเท่าไรนะครับไหนก็ไรเท่าไรเนาะมมนสีดขาดชุดหรือว่าเป็นยังไงเห็นมม่งนขีดนี่ยที่นกกาฟกได้ข้บวุณเด้อกไดก็ติดตามอยู่นอเ้อพี่นกไป็นกำลังใจเนาะกดไดไม่ได้ที่นง สามากินเนี่ยโได้ไม่ได้เนาะายจบเสจบของฝากอ่ะท่านโยกเขาพี่เนาะ มีใครจะใจดีช่วยช่วยแม่เนาะกระปุบน,นี่นนไม่ละผ่านไปตอนนี้โมมีใครเหมาะไม่หรอกเอ้ยดีเด็จเจ๋งมากอาศิมากมองมองหน้าออออออแล้วก็ไป

ยังจะได้ไปซื้อมะกรงอีกเลยตอนไหนไปซื้อมะกรงเลยเนาะกระโดดกระตอดครับผมไอ่กระโดดภาษาหยุดอย่างอะเดิกับคนเนเหรอให้กับคนด้วยจ้าเบี่นเหร ไฟไฟะยันกายไฟไฟะยานกายหุมเหมืนหุมหใส่ปลาเนาะ่เหมือนหุ่มใส่กระวุเหมือนหุ่มใส่นุ่มเนยังไไม่เงมันหนาแนวนอะ

มัมมีไฟมาเมาขรดนาเบิดเลยนะ <c ười> นั่งปุเบ้งน่น่ดบนั่เบ้องนเดล้เด็กตงเอง่งไปใส่ฮะสงสายสุดเเพื่อจะร้องกดี มึงส่งเพื่อชี่ขาดออส้งพี่น้องเอ้ยคอยเป็นกำลังใจให้มาดอนหนยกันมาขามโฆษณาเด้ควาคิปนนิคิปนก็ชิรุปนะคลิปนิคอยต้นได้เป็นกำลังใจ พี่นก็มีกำลังใจในการเด็นดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปค้ายคลิปนี้ก็ต้องใส่สีเหลืองโบมี่คนสุดมีแต่ถ่ายคล้ายแบบแบบประเภทปลาประเภทตัวของคล้ยดีเนาะแต่ว่าทำเห็ดผสมน้ำ,นำยายขับปุ๋มเนาะท้าย ตังเละเลยพี่น้อต้องการเส้นงูเงินคุณแม่เลยไม่คนมาสืบเอยน้อยเจงจะเป็นน่องอีกพอเนาะตูหนึ่งพี่น่องกันเห็นี่น้องตามมาสืบเฉย đã mẹ mẹ không không bỏ lỡ những video hấp dẫn มมากำลังเข้าเมื่อนะพี่น้องเฮ้ยเข้ามาแต่เลือกๆตอนนี้ขาดพอตรงขาดทุกหนึ่งนะขาดทุกหนึ่ง

Hãy <laughs> à, chị cho kênh đây nó. คนกับจิตโต๊ะไปพี่น้องเลยต้องใส่คลิปเหมือนเขาซีเจงไปพี่น้องเลยแต่ว่าเป็นยังเนาะเทาเทาเน้นที่คลิปมาพี่น้องเลยที่เราได้คลิปเนาะหรือว่าบออะไรก็ได้หรือว่าอันนี้กายยาก็ได้แต่ว่า,วาคือแ่บก็เห็ุกับเพื่อในคลิปน้ำ ใส่ให,ให้พี่น้องเอฟซีเบิงนะ้งเนาะต่อไปก็จก้งฮันสิคายยังเนาะพี่น้องนะขาตั้งคายน้ำจีนบอกาขาทนะ่านกัจ้สิคายยังเอากระชิบไปห้านี่ไม่มาใครบูไดมีแนวแนะนำ้ำกันแนะนำ้ำเม่นมาบอกนี่ยแล้วพี่น้องเนาะมาชิบแห้งย,ยังนี่เนาะมันเิดีคมินมาบอกเดี๋ยวบดอดอนเฉียอ่านเลยกระชิบได้มา ทีเดือดเอาเนานะาต่อไรมันสิมีอยู่ในวนันเนาหรือว่ามันฉิดมันฉิล้ายดีบออะไรแตมเหนมาบอกกันพี่นนองตอนเองก็ยังปิบปั๊บวิบปั๊บมันมีไฟมาตื่อจากดมก็มีคนหนึ่งเนานะ ตรงที่สอง อ้กินเอียงในคิงกินยังขิงอันจะถุงช่องถุง อัดเด็ดสทุ่งพี่น้องเอ้ยฮันดุกแค่ทุ่งเท่าไรบ้างทุ่งะเท่าไรนี่อันทุ่งสามพันต้นทุ่งสามพันจองทุ่งเนาะจองทุ่งหาพันจองทุ่งหาพันกี่หาพันย่นี้เงินบาทขึ้นบัวทงยีชีพพี่น้องเลยประมาณสิบแปดสิบสิบแปดบาทเนาะ วันสิบาทขายซอทุงมอย่างหนกระทุงหนงึน่งบังอยานกระยีย่สิพี่นนางเออหมดทั้งยี่สิบเนาะวันสิบแปดบาทมีค่าทีก็มาเลยเนาะจิเกค่าทีเอ่าขายบ่นนดา่าทีกั 2, บซองพันกียรองพันบาทีสองพันจึงเทาถ้าขายอะไในสิพันกีบเป็นเงินไทยกันในสี่สิบาท น่าคล้ายๆหลยแค่นี้พี่น้องแต่ว่าค่าที่กำลังมาเก็บค่าทีนี่สองพันกิฟต์ก็สักวันอ่มประมามประหาบาท4ี่บาทนี่นะพี่น้องค่าทีเนาะกินอะไรมาบ่ะมั้หรือกินนอนไปหากระปุมาเด้อฮะ ปลากระปูหินไปถ่ายคลิปเหรอโอ้นี่ถุงอีกอันนี้อันนี้ก็คือเนาะเนี่ยเมื่อกี้เนาะทีสองทีนน่นี่เมืองหานาวเนาะแต่จะมาเสียซอยต้อ <c> ง <oughs> <c oughs> เสียดกินเองเหมดต้องเสียดกินเองเหมดขอบคุด เอขอบใจเด้อนี่เบื้องเขาเด้อมมินี่เขาเจดปู่ผงกะรีเห็นยังก็ปู่ผงกะรีไปเบื้อง่นไหนเนาะนี่สองสองยังสื่อที่นี่เมืองลาวเออเมืองลาวเนาะฝากจ้องอีกแล้วฝากจ้องอี่โอเคไหขอบใจขอบใจเฝ้ามากฝากจ้องก็กระไรซ้ำพันกระไรเยอ อยางนี้นยังเนาะขดหัวน่อไหมคือว่าเขาบอกคอยม,มากินเพะนัะกจะโมเห็นคนมาซื้อเออจะโมเห็นคนมาขายจริงๆมันกับมีหางขายดิเดช่แต่ยังบอกขา,ายมเอขปุ้นเด้อดหาพันสามพเด้อ ก็เอยเป็นกันตังใจอพวงเ้าวหนวดกันโมขามโฆษณาแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าคลิปนี้ก็ชีรูปเลยเนาะคือชีคือชีวามีกำไรขายรถไหลไม่ได้กกินเองกำไรก็คือไะไคลิปเนาะไปกินไปกินไะสิวเลืยเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย เอามากินเองิมากินเรืออะไรทุงอยู่ขายสักทุงวะสี่ใสเงินเท่าไหร่เงินสาวฮะเป็นเงินไทยเท่าไหร่วะบัวทองหล่อเนาะประมาณหกหกเจ็ดสิบบาทประมาณนี้ไม่รู้ แต่ว่าลงทุนประมาณ4ี่ดอยเนาะเวิ่งยังเนาะหลายคลิปคลิปหนาได้คลายังไงเนาะกะถับคอยพี่น้องด้วยเอฟซีกับแหเนะน้ามาในแต่คลิปเนาะมิ้นมาบอกเนาะมาสี่คลิปยังไกลยังต่อไปเนาะ

ไปผอกันเ่อเนะเนี๋ยฮันจิไปสรุปมามันไหน่าไรในการเจบคลิปเลย

มันกับเ็ซึ่งข้าคคายหลายหันธารว่ารวมมา้า0ั0จีบเนาะเป็นเงินวาทจะเจ็ดสิบบาทพี่เนาะก็ข้าซื้อมาอะไรบางเก่าสบห้าพันเกาสิบห้าพันก็ประมาณสามร้อยสามร้อยกว่าบาทเือบสี่ดอยบบสี Lock ่อยสามร้อยกว่าบาทสามรยประมาณสามรยาส มาซาสิบาทแต่มาห้าวขาหันเป็นเงินไทยอันไเจ็ดสิบบาทลุมาซ้นยห้าสิบบาทกำไรม่เป็นกำไรลุบไปก่ะน่าเจไะไปเป็นสองร้อยกว่าบาทนะกับฝากเป็นน้ำมันกลังใจให้เราโดยการบวกขามโคชนะเลยพี่น้องเนาะบวกขีดนี่ลบลายเยกระายให้่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนเนาะบวกขามโคชนะ ในคลิปนี้พี่น้องเนาะเพราะว่าดูเอาเป็นยังแม่น้องกิ้งเดี๋ยวเป็นง่้ยงๆเศรษฐน้อยหน่อยเนาะเพราะว่าแนวใหม่เนาะทายบอดีการสำหรับคลิปหนึ่งกับสีเจ้าต้องเพียงเท่านี้พี่น้องกับฝากกดไลค์กดติดตามเนาะแต่ที่สำคัญก็คือบวกขามโฆษณาพี่น้องย้ำเป็นยังเลือกก็เดือกแน่นองมากินเบิร์ตเองเนาะถอกันคลิปหน้ำพี่น้องสบายดี มาดี